เปิด
ปัด
ชื่ออะไร
ปัด
เปิดนั่งลงนั่งลงนั่งลง ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
มาออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกมาออกมาข้างนอกมา
คุกเข่านั่งลงคุกเข่าหันหลัง
ลงนั่งลงนั่งลงนั่งลง
ยกมือยกมือขึ้นยกมือขึ้นน้อง
คุณทำอะไรผิดเนี่ย
โอเค
ตรวจมีอาวุธ
ชื่ออะไรเราบอกชื่อเราก่อน
ชื่อปัดครับ
ชื่อจริง
ชื่อจริง
ยุทธนาทุนศิริครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
และกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน15ปี ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีของตนเองโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม นะอันนี้เป็นหมายจับของศาลนะ น้องนะ
โทรบอกแม่ของน้อง
บอก โอเคนะ
แล้วโทรศัพท์เอามายัง
มาแล้วมาแล้วยี่ผมนี่ผม
เดี๋ยวพี่ตามไป
เขียนชื่อพี่เขียนชื่อหนู
ปลาอยู่ไหมครับยาย อยู่ไหน
อยู่ไป
ไหนอะ
ไปลุกไป
ลุกลุก ไป ลุก ตำรวจ ตำรวจตำรวจลุกมา
ลุกดิ
ไหน
ลุกมา
ลุกลุกลุกมา มาข้างหน้า มา
เดี๋ยวจับกุมตัวโดยก่อนจับกุมน่ะพี่แจ้งสิทธิ์เราก่อนนะ สิทธิ์ข้อแรกนะก็คือเราจะมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ นะแล้วแต่เพราะคำให้การของเราจะไปใช้ในชั้นศาล นะสองก็คือเรามีสิทธิ์แจ้งให้ญาติทราบถึงการจับกุมตอนนี้ก็คือนี่เป็น
ไปให้การในชั้นศาลนั่นแหละ
ให้การอันนี้ผมไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมแจ้งสิทธิ์ให้ครบก่อนนะอันนี้เป็นอะไรกับผู้ต้องหาครับเป็นย่าเนาะตอนนี้พี่ก็แจ้งให้ญาติทราบเลยนะถึงการจับกุมของเรา
เราถ่ายรูปให้แม่ดู
นะว่าเราถูกจับกุมแล้วนะ
นี่
ควบคุมยังไง
ก็เดี๋ยว คนนี้ไปรถพารา เดี๋ยว
มันต้องคอยเตือนตลอดอ่ะ
ได้พี่ได้ครับพ่อเดี๋ยวพาไปคุณแม่รออยู่ที่นู่นแหละแจ้งให้คุณแม่ทราบแล้วรอที่จอมบึงนะครับ
พ่อน่าจะรู้ขั้นตอนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
โอเคนะ
โทษครับ
เดี๋ยวอันนั้น
คิดว่าทำบันทึกมาแล้ว อันนี้รออยู่เนี่ย เปิดไฟอ่ะอ๋อ